สวัสดีครับทุกคนผมเอกนะโมพุทธายะนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสิน ปี 18 นะครับ ที่เป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ แล้วก็ได้อีก 3 เกจิระดับประเทศปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อคง หลวงปู่โต๊ะ แล้วก็พระอาจารย์ฟั่นนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทิมปลุกเสกเดี่ยวอีกทีนะครับ ก็วันนี้ที่ผมนำมาให้ชมก็จะเป็นบล็อกนอแตกกับบล็อกอาแตกนะ เดี๋ยววิธีการดูเคล็ดลับเบื้องต้นจะเป็นยังไงผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ครับทุกคนขั้นตอนแรกนะ ผมจะ พาไปดูจุดแรกที่ผมใช้ดูประจำนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวที่ผมนำมาแชร์ทุกๆคนนะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่ไม่เยอะแล้วก็ดูแล้ว มีโอกาสแท้ตรงจุดไหนผมจะบอกว่าเก๊ทำไม่ได้นะครับจุดแรกเรามากันเลย ขั้นตอนแรกเราหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ผมจะพลิกหลังเหรียญมาก่อนอันดับแรกเลย ทุกคนจดจำหูเหรียญให้ได้นะ ทรงหูเหรียญเขาจะไม่เพี้ยนไปจากนี้นะ ทุกคนดูอ่ะ เนี่ยเห็นปะอันนี้เป็นบล็อกนอแตกนะ นอแตกมันจะนอหนูแตกตรงนี้ ตรงคำว่าศิลเห็นไหม จะมีเส้นยาวขึ้นไป ถ้าเป็นบล็อกอาแตกก็จะสระอาแตกตรงนี้ ตรงปลายหมวก เห็นไหม ทีนี้ขั้นตอนแรกเบื้องต้นคือ จดจำทรงหูเหรียญให้ได้นะครับ จะเหมือนกันจะไม่หนีกันมาก เนี่ย ทรงเหรียญเขาจะเป็นแบบนี้หมดเลย จะไม่หนีกันมากนะเหรียญนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทรงเขาก็จะ ไม่หนีกันมากนะครับ ทุกคนดูนะนี่เห็นไหม ส่องไปปุ๊บเห็นไหมเนี่ย ถ้าซ้อนขึ้นมาอย่างนี้เขาจะไม่เกยกันขึ้นมาเลย เนี่ยเห็นไหมเป๊ะเลย ข้างหลังข้างหน้าต้องเหมือนกันหมด ทีนี้จุดต่อมาที่ผมใช้ดู จุดต่อมาที่ส่วนตัวผมใช้ดูนะครับ ทุกคนพลิกหลังเหรียญมา ทุกคนสังเกตต้องบอกก่อนว่าทุกคนต้องจำฟอนต์ให้ดีนะ ฟอนต์เขาจะไม่หนีกันมากนะครับนะเนี่ยดูอย่างสองเหรียญนี่เห็นไหม อันนี้เหรียญอาแตกเห็นไหม ตั้งแต่คำว่าสร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ายตากสิน ทุกบล็อกนะครับ ฟอนต์เขาจะไม่หนีกันมากนะ แต่ โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นพระ ที่ดูง่ายหรือพระไม่ได้ผ่านการใช้ จุดเนี้ยจะเป็นจุดพิจารณาจุดหนึ่ง ทุกคนเห็นติ่งไหม ตรงคำว่าศิลป์เนี่ยจะมีเขี้ยวสองเขี้ยวเนี่ย มีทุกบล็อกนะครับเนี่ย โดยทั่วไปนะโดยทั่วไป ในเนื้อทองแดงนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็มีอันนี้เป็นบล็อกอาแตก เหรียญอยู่ในเลี่ยมก็ยังส่องได้นะครับเนี่ย เห็นไหมเขาจะมีเขี้ยวอันนี้จะม้วนนิดนึงนะครับทุกคน สองเขี้ยวตรงคำว่าศิลป์พอดีเห็นไหม ครับทุกคนจุดต่อมาผมอยากให้สังเกต ให้ จุดนี้นะครับทุกคนสังเกตดูนะ หูเหรียญลงมาปุ๊บทุกคนเห็นเส้นไหม เนี่ยในลักษณะเหรียญเนี่ยในตัวเหรียญเนี่ยจะมีเส้นซ้อนขึ้นมาเส้นหนึ่ง ซึ่งเส้นเนี่ยต้องคมนะครับส่วนมากของเก๊ จะถอดไม่ติดติดแต่ก็ไม่คมเท่าของจริงนะอันเนี้ยเห็นไหม นี่ก็มี เนี่ยมันจะมีอยู่ทั่วเหรียญทั่วเหรียญไปเลยครับ เนี่ย บล็อกอาแตกก็มีนะทุกคนดู นี่เห็นไหม จะมีเส้นคมแทรกซ้อนขึ้นมาเห็นไหม ตรงใต้คอเหรียญด้านหลังอ่ะ ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็จะให้ดูติ่งความคมแล้วก็รอยตะไบหลังหูเหรียญเราไปดูด้านหน้ากันต่อเลยครับ ครับเรามาต่อกันด้านหน้าเลยนะทุกคนอันเนี้ยจุดเนี้ยเราต้องใช้พิจารณานะของเก๊อะหน้าเขาจะไม่คมนะหน้าเขาจะเด๋อทุกคนจดจำใบหน้านะ เนี่ย ปลายหมวกเขาจะคมมากเป็นสันบางทีมีเงา มีเนี่ย รอยกระแสวิ่งเข้าวิ่งออกเต็มไปหมดเลยเห็นไหมทุกคน เนี่ย อันนี้จะเป็นนอแตกไหล่แตกหมวกไม่แตกนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นอาแตกส่วนอาแตกเนี่ยจะไม่ หมวกไม่แตกแล้วก็ไหล่ไม่แตกเลยอันนี้อาแตกนะอาแตกจะเป็นบล็อกที่นิยมขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยทุกคนดู เห็นไหม ไหล่ก็ไม่แตกเนี่ยทุกคนส่องลงมาปื๊ดปื๊ดเห็นไหม โดยรวมครับอยากให้สังเกตทรงพิมพ์ของพระนะครับอย่าไปยึดติดว่าจะต้องสวยคมบางทีของเก๊มันถอดติดก็มีนะ อยากให้นึกว่าทรงมันต้องถูกต้องก่อนอย่างแรกทรงพิมพ์หูเหรียญไม่ผิดไปจาก ธรรมชาติหรือไม่ผิดจากเหรียญของแท้นะครับ มาดูจุดต่อไปนะครับทุกคนครับจุดต่อมาที่ผมจะใช้ดูก็คือโค้ดนะครับ ในโค้ดจะมีเขี้ยว2เขี้ยวตรงหัวต่อเต่า เห็นไหม อันนี้น่าจะชัดนะ แล้วก็มีเขี้ยวในตัวสอเสืออีก2เขี้ยวอีกทีนึง เดี๋ยวมันจะขึ้นภาพให้ดู มีทุกองค์เหมือนกันนะ นี่ บอกอาแตกก็มี แต่นี่ฝุ่นเกาะหน่อยนะเห็นไหมเขาก็ยังเหลือความคมของโค้ดเขาอยู่ ในเลี่ยมก็มีองค์นี้ เห็นไหม คือโค้ดเขาจะตอกพอดีพอดีแล้วก็คมมาก จุดถัดมาที่อยากให้ดูนะครับจุดต่อมาที่ผมจะใช้ให้ดูนะครับทุกคนเราหยิบเหรียญขึ้นมาอย่างนี้นะ พลิกไปทางนี้หันเหรียญไปทางนี้นะ เราจะไล่ดูตั้งแต่หูเหรียญเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวจิ้มให้ดู นี่คือจุดแรกนะครับจุดบนสุดเลยนะเขาจะมีเป็นบั้งสองบั้งนะที่ต้องตรงกันนะทุกคนดูเห็นไหม เนี่ยเหมือนกัน เยอะเลยนะทุกคนดูอ่ะ เส้นสองเส้นนะเห็นไหมครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดูที เนี่ยดูจุดนี้ เนี่ยดูไกลๆยังเห็นเลยนะเนี่ย ต้องเหมือนกันนะครับ เพราะเขาถอดมาจากบล็อกเดียวกัน ทีนี้ให้ทุกคน สังเกตจุดนี้ดีๆนะครับ นี่ จุดไข่ปลากลมๆนี่ ทั้งเหรียญนอแตกแล้วก็เหรียญอาแตกนะ ทุกบล็อกเลยทุกคน พอเราวางงี้ใช่ไหม ตอนแรกส่องตรงนี้ก่อน นี่ เห็นไหม ทีนี้พอเราพลิกมาปุ๊บทุกคนเห็นไหม เนี่ย จะมีเส้นนูนเส้นหนึ่งที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะทุกคนดู เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูที่เหรียญดีกว่า เหรียญแรกตรงนี้ พอพลิกมาปุ๊บ เห็นไหมเนี่ย เส้นนูนตรงนี้ต้องมีนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในนอแตกดูอะนอแตกก็ต้องมี สองปุ๊บ พลิกมาเห็นไหม ที่เดียวกันเลยนะ คือโดยรวมนะครับถ้าเกิดทรงใช่หูเหรียญใช่อะไรใช่ โอกาสแท้ก็มี สามารถจ่ายตังค์ได้เลยอ่ะ อันนี้ผมมีจุดหนึ่งที่อยากจะบอกถ้าส่วนใหญ่เป็นบล็อกนอแตกนะให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ดีๆ แป๊บนึงครับ นอแตกเขาจะมีเส้นคู่ขึ้นมาอย่างนี้ ส่วนมากนะ เป็นเส้นคู่กับตัวเหรียญเหมือนประกบเลยแต่อาแตกไม่มีนะครับ พอแตกส่องไปแล้วเนี่ยเห็นปะ เป็นชิ้นเดียวกับเหรียญเลย โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนถ้าทรงหูเหรียญใช่ ตัวเหรียญ ไม่ดูเบลอไม่ดูตื้นไม่ดูบวมโอกาสแท้ก็มีครับเดี๋ยวเรามาดูตัวตัดอีกฝั่ง เห็นไหมเส้นนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ไม่หนีกันมากครับโดยรวมนะ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆจุดที่ผมให้ดูแล้วก็เคล็ดลับต่างๆก็เบื้องต้นถ้ามีจุดตามที่ผมบอกหรือ รายละเอียดที่ผมบอกไปโอกาสที่จะเป็นพระแท้ก็มีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วพระทุกองค์ก็ต้องจบที่ทรงพิมพ์นะครับ จะไม่ผิดจากของแท้มากนะครับก็อยากให้ทุกคนลองพิจารณาดูนะครับ เบื้องต้นผมก็ ใช้จุดที่ผมให้พี่ดูตลอดนะครับก็เป็นพระแท้หมดเลยก็ทุกคนสามารถแชร์จุดดูของตัวเองได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือมีสาระกับพี่ๆผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับติดตามช่องผมและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ส่วน พี่ๆท่านใดทางบ้านมีพระแบบนี้นะครับอยากจะปล่อยเช่านะ สามารถ แอดไลน์มาที่ @275RIYYM นะครับหรือทักข้อความเพจได้เลยผมยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่ทิมและพระเกจินิยมสากลนะครับ ก็ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ